โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมทานังสัพพทานังชินาติอิ ณ บัดนี้ อาตมภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนา ว่าด้วยทานกถา พรรณนาเนื้อความเกี่ยวกับอานิสงส์ของการทำทาน ตอนนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายนั่งในอิริยาบถที่สบาย จากพระสูตรที่ชื่อว่าสีหสูตรมาจากพระไตรปิฎก เล่มที่ 24 สีหสูตรนั้นเกิดจาก เศรษฐีที่ชื่อว่าสีหะ เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ยังกูดาคาร เมืองไผ่สาลีแล้วก็ถามถึงอานิสงส์ ของการทำทานว่า ผลของการทำทานที่จะปรากฏเห็นอยู่ในปัจจุบันได้ชัดเจนนั้นมีกี่ข้อพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่ามีอยู่5ข้อ การทำทานข้อที่1ย่อมเป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย ญาติโยมก็มาพิจารณาเห็นว่า อันนี้ ดูจากตัวอย่างพระอาจารย์หลวงพ่อเป็นตัวอย่าง ท่านเองนั้นชักชวนให้พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ทำทานเราก็ทำตามพระอาจารย์หลวงพ่อ เราเลยเป็นที่รักเหมือนกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตรัสไว้ ข้อที่สอง บัณฑิตหรือสัตบุรุษผู้สงบทั้งหลาย ก็ปรารถนาจะคบหาสมาคมกับเรา คนดีๆทั้งหลาย ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาเราเรียกว่าดีดูดดี ข้อที่สามท่านบอกไว้ว่าชื่อเสียงอันดีงามของเราทั้งหลายนั้นก็จะขจรขจายไป เป็นเรื่องที่ดี ข้อที่สี่ท่านบอกว่า เมื่อเราไปเข้าสมาคมยังสมาคมใด เช่นสมาคมของเศรษฐีเราก็เข้ากับเขาได้ เพราะเราเป็นคนทำทานถึงเราจะไม่ได้เป็นเศรษฐี เราก็แกล้วกล้าในทุกสมาคม เราไปเข้าสมาคมของสมณะเข้าไปหาครูบาอาจารย์เราก็กล้าเข้า สามารถที่จะเข้าไปนั่งข้างหน้าได้โดยไม่เคอะไม่เขินท่านว่าอย่างนั้น ข้อที่สี่ท่านบอกว่า นะ ข้อที่4คือเข้าไปสู่สมาคมข้อที่5ท่านบอกว่าเมื่อตายจากโลกนี้ไป ก็จะเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เศรษฐีชื่อว่าสีหะ ก็บอกว่า4ข้อนั้นข้าพระองค์ปรากฏชัดเจนมาก บอกว่าข้อที่1เป็นที่รักข้าพระองค์ก็ทำแล้วเป็นที่รักจริงๆ ข้อที่2มีคนดีอยากคบหาสมาคมด้วยก็มีจริงๆข้อที่3นะชื่อเสียงขจรกระจายไปก็มีจริงๆ ข้อที่4บอกว่าเข้าสู่สมาคมแล้วข้าพระองค์นั้นก็แกล้วกล้าไม่เคอะไม่เขินมีจริงๆ แต่เรื่องที่ว่าตายไปแล้วสู่สุคตินั้นข้าพระพุทธเจ้า ยังไม่แน่ใจว่างั้น แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ ตรัสอธิบายอีกเป็นอเนกประการซึ่งในที่นี้ก็ของเว้นไว้ก่อน จนในที่สุดสีหะคฤหบดีหรือเศรษฐีชื่อว่าสีหะนั้น ก็ยอมรับในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าที่พูดมานั้นถูกต้องหมดเพราะฉะนั้น ยังไงยังไงเราอาจจะไม่ปรากฏด้วยตัวเราเองว่าเราตายไป จะไปสู่สุคติได้หรือไม่แต่เท่าที่เห็นแล้วว่าพระพุทธเจ้านั้นตรัสความจริงเสมอ นี่เป็นเรื่องในสมัยพุทธกาลย้อนมาดูสมัยปัจจุบันพวกเราในฐานะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็ทำตัวอย่าง และคาถาที่ขึ้นมาเบื้องต้นบอกว่าธรรมทานัง สัพพทานังชินาติ แปลว่าการที่ให้ธรรมะเป็นทานนี่แหละ ชนะการให้ทานทั้งปวงขึ้นชื่อว่าการให้ทาน ก็ยังถือว่าเป็นของดีอยู่แล้ว ในทางวิทยาศาสตร์แพทย์ปัจจุบันบอกว่า ผู้ใดมีปกติให้ทานจะมีสารแห่งความสุขชนิดหนึ่งหลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองชื่อว่า ออกซิโตซิน สารชนิดนี้จะทำให้หน้าตาของผู้ให้ทาน ผ่องใส นะไม่ต้องใช้เครื่องสำอางแต่เป็นคนที่ชอบให้ทาน ให้ทานแม้สัตว์เดรัจฉานให้อาหารปลาให้อาหารหมา ให้กับคนที่เท่าเทียมกันหรือให้ทานกับผู้ที่สูงกว่าเช่น ทำบุญตักบาตรในวัดศรีเป็นต้น เมื่อเราใส่บาตรแต่ละครั้งแต่ละครั้งในวัดศรีตักข้าวหนึ่งช้อนแล้วก็เปล่งวาจานิมนต์เจ้าข้า นะแล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งช้อนตักหนึ่งช้อนนิมนต์เจ้าข้าสารแห่งความสุขก็หลั่งออกมาหลั่งออกมาทำให้ญาติโยมที่มาวัดศรีนั้นมีความอิ่มเอิบใจ เพราะสารแห่งความสุขหลั่งออกมา ในสมัยเมื่อ150 ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่ง พวกเราทั้งหลายคงจะได้ยินคำว่ามูลนิธิ ร็อกกี้เฟลเลอร์ ร็อกกี้เฟลเลอร์นั้นเกิดเมื่อ150 ปีที่แล้ว เขาเติบโตมาในครอบครัว หลอกลวงต้มตุ๋น พ่อของเขานั้นเป็นนักหลอกลวง แต่เผอิญโชคดีที่แม่นั้นเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเคร่งครัดพระศาสนา จึงสอนลูก ให้เป็นคนนั้นมีคุณธรรมเขาได้รับมรดกจากพ่อ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดแกมโกง แต่ได้รับมรดกจากแม่เป็นคนที่มีคุณธรรม ต่อมาอายุ16ปีร็อกกี้เฟลเลอร์ เขาก็ไปสมัครงานเป็นผู้ช่วย พนักงานบัญชีด้วยความที่เฉลียวฉลาด เขาก็เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่ชื่นชมของคนทั้งหลาย พออายุ20ปีก็ร่วมกับเพื่อนเก็บเงินได้ ตั้งบริษัทค้าขายสินค้าเกษตรตอนนั้นเกิดสงครามกลางเมืองที่สหรัฐอเมริกาพอดี เขาก็ร่ำรวยขึ้นมามาก พออายุ30ปี นะ สงครามกลางเมืองนั้น หยุดลง การค้าขายสินค้าเกษตรก็ซบเซา เขาจึงรวบรวมทุนทรัพย์ทั้งหลายนั้นซื้อกิจการเกี่ยวกับน้ำมัน เขาได้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันด้วยความขยันขันแข็งได้รับมรดกจากพ่อมาก็คือความเฉลียวฉลาดแต่แกมโกง ได้รับมรดกจากแม่มาก็คือมีคุณธรรมทั้งสองอย่าง เพียงไม่นานร็อกกี้เฟลเลอร์ก็เป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่แห่งสหรัฐอเมริกา บริษัทของเขาตั้งชื่อว่า Standard Oil ซึ่งถ้ามาอยู่ในประเทศไทย ก็ชื่อว่าบริษัทเอสโซบ้างบริษัทเชฟรอนบ้าง นะและตอนหลังมา บริษัททั้งหลายแหล่นั้นก็ขายให้บริษัทบางจาก อันนี้เป็นประวัติ เบื้องต้น ต่อมาร็อกกี้เฟลเลอร์นั้น ด้วยความฉลาดแกมโกง เขาเองนั้นก็รวบรวมบริษัททั้งหลาย นะจน 90% ของบริษัทน้ำมันเป็นของร็อกกี้เฟลเลอร์ กฎหมายต่างๆก็ต้องมาออก เพื่อจะได้ ป้องกันไม่ให้เขานั้นเรียกว่า นะ ครอบครองส่วนใหญ่ของธุรกิจ เขาก็เลยแตกแยกย่อยบริษัทออกเป็นถึงนะ30 บริษัท แต่ถึงอย่างไรความรวยของเขาก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้น คนเกิดความอิจฉาริษยาเพราะว่าบริษัทของเขานั้น ทำให้มลภาวะเกิดขึ้นยังเมืองต่างๆมากมายที่เขาไปทำธุรกิจ จดหมายด่า นะร็อกกี้เฟลเลอร์ถูกเขียนจดหมายมาด่าวันละ50ฉบับพวกเราทั้งหลาย เวลาเราถูกคนตำหนิติว่า พี่เป็นคนไม่ดี คนนั้นนินทาคนนี้นินทาพี่นะเราได้ยินแค่นี้จิตใจเราก็แป้วสารแห่งความทุกข์ก็หลั่ง นี่เขาถูกด่า ถึงวันละ50ฉบับ เขาเปิดอ่านทุกฉบับ หน้าตาของร็อกกี้เฟลเลอร์ถึงแม้เขาจะร่ำรวยมากแต่ก็เศร้าหมอง และวันหนึ่งเขาก็เป็นโรคร้ายในอายุ50ต้นๆ ไปรักษาที่ไหนก็ไม่หายเพราะความทุกข์เกิดจากการที่ถูกตำหนิติว่า ดังนั้นพวกเรามาย้อนดูองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ออกกฎระเบียบพระธรรมวินัยยิบย่อยให้บรรดาอุบาสกอุบาสิกาและพระภิกษุสามเณรปฏิบัติเพื่อไม่ให้มีใครมาด่ามาว่า เพราะคนถูกตำหนิติว่านั้น เป็นความทุกข์มาก สารแห่งความทุกข์ก็จะหลั่งออกมาเป็นประจำเพราะฉะนั้นศีลของพระภิกษุสามเณรก็เลยมากกว่าปกติพระภิกษุก็227ส่วนโยมที่มารักษาศีล8นั้นก็เพื่อควบคุมพฤติกรรมของเรานั้นให้อยู่ไม่เบียดเบียนใคร พระภิกษุสามเณรก็เช่นเดียวกัน หลังจากที่ร็อกกี้เฟลเลอร์ป่วยหนักหมอก็เลยพูดว่า นะท่านจะเอาชีวิตหรือจะเอาเงิน ร็อกกี้เฟลเลอร์ ก็เลยคิดว่า ถ้าเรามีเงินเยอะๆแต่เราต้องตายคงไม่เอาเลยเปลี่ยนตัวเองด้วยการบริจาคเงินเริ่มต้นทำทาน จากเป็นคนที่คนเกลียดที่สุดในประเทศ เขาก็เริ่มต้นทำทานเอาเงินไปมอบให้กับโรงเรียนที่กำลังจะปิดกิจการแห่งหนึ่ง อยู่ริมทะเลสาบมิชิแกน หลังจากนั้น โรงเรียนนั้นก็กลายมาเป็น มหาวิทยาลัยชิคาโกในปัจจุบัน เขาเริ่มให้ทานโดยการให้การศึกษา และ เขาเองก็เป็นคนตั้งมูลนิธิ ร็อกกี้เฟลเลอร์ ให้เงินสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการสาธารณสุข มายังประเทศไทยเมื่อ100 ปีที่แล้ว โดยมีพระบรม มหาชนกของรัชกาลที่ 9 เป็นผู้ร่วมมือประสานงานการ สาธารณสุขของประเทศไทยเริ่มต้นจาก มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์จนมาถึงศิริราชพยาบาล ก็ได้เงินจากร็อกกี้เฟลเลอร์นี่แหละมาดำเนินกิจการเบื้องต้น หลังจากที่เขานั้นให้ทาน เขาก็รู้สึกอิ่มเอิบใจเพราะว่าการให้ทานนั้นสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าออกซิโตซินหล่อเลี้ยง ร็อกกี้เฟลเลอร์แทนที่จะตายในวัยอายุ50เขาก็อายุยืนจนถึง98ปี เพราะเขาให้ทาน การบริจาคทานครั้งแรกเขาตั้งมูลนิธิ ขึ้นมาด้วยเงิน 15,000 ล้านบาท และเงินจำนวนนั้นก็เติบใหญ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตระกูลร็อกกี้เฟลเลอร์ได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะในสมัยนั้นคิดเป็นมูลค่าเงินในสมัยนั้นได้12ล้านล้านบาท ถ้าคิดเป็นเงินไทย เศรษฐีที่รวยที่สุด นะ เจฟเบซอสนะหรือว่าบิลเกตก็ยังรวยประมาณ5ล้านล้านบาท3ล้านล้านบาท แต่ร็อกกี้เฟลเลอร์ถ้าคิดเป็นเงินในสมัยนั้นก็คือประมาณ12ล้านล้านบาท เขาเองนั้นก็ไม่หยุดการทำทานเพียงเท่านั้น การทำทานตลอดจากนั้นมาเป็นระยะเวลา100ปี เขาเองนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่ง สหรัฐอเมริกาพวกเราทั้งหลายก็คงจะได้ยินว่ามูลนิธินี้ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาดังนั้นจึงเป็นที่มาของคำว่า ธรรมทานัง สัพพทานังชินาติ พระอาจารย์หลวงพ่อของเราก็เป็นผู้ที่ให้ธรรมะเป็นทาน พระอาจารย์หลวงพ่อจึงยิ่งใหญ่ไม่แพ้กว่าบุคคลที่ได้กล่าวมานั้นและพวกเราทั้งหลายก็ได้สัมผัสใกล้ชิดกับพระอาจารย์หลวงพ่อและนำของพระอาจารย์หลวงพ่อมาปฏิบัติ ได้พบกับความสุข สุดท้ายนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบารมีขององค์หลวงพ่อจงปกปักรักษาทุกท่านทุกคนให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ